โอเค มา วันสุดท้ายแล้วจะเล่นเกมนี้ ก็น่าจะหมดพอดีมั้งวันนี้ เดี๋ยวดูก่อนเหลือกี่แมปวะที่ยังไม่ได้เล่น โอเค เหลือ The Sacrifice กับ Cold Stream แล้วก็ The Last Stand โอเค เหลือแค่สามด่านนี่แหละ ไป วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ที่กูจะเล่นเกมนี้ กูหาเกมอื่นได้แล้ว ไม่รู้ว่าเกมนั้นจะสนุกป่ะนะ แต่ว่าก็ซื้อมาแล้วอ่ะ ก็ต้องเล่นแหละ
Man, Zoe is pissed.
Uh, yeah, I- I'm really pissed.
Really? This is you pissed. Shut your traps. Let's move out.
อือหือ ไป ลุยเลย เอา ถึงไหนวะ ไป ลงไปเลยไม่ต้องไปสำรวจข้างในหรอก ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เอาแล้ว มาปุ๊บก็ incoming เลย
Full auto shotgun. Have to find a boat on the other side of this bridge.
อืม
Hunter!
ไอ้เหี้ยเอ้ย
That is a sweet ass skull. Might want to save this for later.
Nice.
อือหือ
Reloading.
อืมอะไรนะ อ่ะ ลองบ้างก็ได้อ่ะ น่าจะไม่เคยใช้เลยมั้งเนี่ยพลั่วเนี่ยพลั่วหรือเสียมเนี่ย น่าจะเป็นพลั่ว
Pills here!
โอเค อุ๊ย อันนี้ดีกว่า
Charger! Watch out!
อือฮึข้างในมีแท้งกูรู้จำได้
When this door opens, light the mother up. Incoming! Fire in the hole!
แท้งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหายชิบหาย
Thanks. I owe you a big one. Zoe!
Smoker! Go, go!
ก็ยังอุตส่าห์ยิงถึง
Can't believe this car held that thing.
อือฮึบรรยากาศเริ่มเงียบๆแล้ว
Pass the bricks.
อืม Charger โอ้กูเห็นละอือฮึอันนี้ดีกว่าโอ้ไปก๊อปใครอยากใครอยากเล่นก็เล่นเลยไอ้กูก็คนนึงอะ
Molotov over here.
อือฮึกูไปถูกทางปะเนี่ย
Smell that smoker?
เอาไอ้เหี้ยโอ้ช่างมันลงมาแล้ว
Spitters! Safe house!
อือฮึ
Double time it into the safe room, people.
เอา ไม่เดินมาโอเค อือฮึโอ้ย ภาษาเฮียอะไรวะเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นว่ะ โทษ ทีว่าอ่านไม่ออก
So this is really it? We're gonna run away to some island? So long, world. Good luck with all the zombies.
Damn it, Zoe. We trusted CEDA. We trusted the military.
Reloading.
And they left us to die. You think they'll ever let us back in? We're on our own, kid.
Watch out!
It's high time you started acting like it.
อือฮึ
Look out! Weapon over here!
เอ เค ว่ะ เอานี่ไปก่อนดีกว่า เผื่อข้างหน้าเจอวิช
Look out!
เอ เค มันดีนะ แต่ว่าแค่มันไม่เกาะกลุ่มเฉย ยิงไปเรื่อยๆนี่หืมเป้าอย่างบานเป็นลูกซองเลย อือฮึ
Look over here.
โอ้ยเฮ้ย เอายานี่ดีกว่า
I hear a witch. Turn your light off.
เจอละ
Witch! Gonna be hell to pay you keep aggravating that.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Charger!
Charger!
อยู่แถวเนี้ยกูว่า อือฮึ อ๋อไม่มีอะไร
Extra sidearm.
อุ้ย โอเค คงไม่เจอวิชแล้ว
Over the ship.
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็พยายามหลบแล้วนะเนี่ย แม่งเอ้ย อือฮึ ไม่มีอะไรเนาะ ในถังแก๊ส
Weapons here.
โอเค ไม่น่ามีอะไร มีละ
Hey!
อืม เป็นไง แรงไหม
Got him!
Reloading! Reloading!
โอเค ขึ้นมาข้างบน อุ๊ย โดดลงมาเจอพอดี
Shut up, you goddamn bird!
ไหนเอ่ย เอ้ย มึงว้ามาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันเห็น มันเห็น เจอแล้ว เจอแล้ว แม่งโดดไปทางมันก็ไม่รู้
Behind you!
Jockey!
Reloading.
ไอ้เหี้ย ชิบหาย วิช
Reloading!
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Witch.
Hold on. That witch is about to blow.
Stop it already!
ตายยัง เอือ
Help, please!
Don't worry. Don't worry. We all go down sometime.
ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ววะ เอ เค กระสุนจะหมดแล้ว
Yeah. I got your back.
Ah.
อืม ดูดิ รู้สึก เอ็ม สิบหก แม่งไม่แรงเลยอะ
Dead. Reloading!
แต่ว่ายิงสะใจอยู่นะ เอ็ม สิบหก เนี่ย
Hold up, I got something for you.
Got a weapon here.
That pen.
ไม่มีอะไร มันคืออะไรอะ ปอกขวาน
Behind you!
อืม
Jockey!
Reloading!
<laughs> You are an idiot.
Safe house just ahead.
Thank God. Charger!
ปากกาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ย แม่งเอ้ย
Into the safe room, people!
อย่างนี้ดีกว่า
Reloading.
That was a good piece of work.
มันต้องหา พื้นที่ไว้ใจได้ก่อนนะ มันจะได้มันจะได้เล่นง่ายขึ้น เห็นไหม ใช้ เอ เค ยิงแท้งเนี่ย damage สุดยอดไปเลย
All right, people, there's gotta be a sailboat around here somewhere. We're gonna find it, get to the keys, and build ourselves a little piece of paradise.
Sounds good to me.
Let's move, people!
เอาหลังสุดท้ายเหรอเนี่ย
Reloading!
โอเคต้องเปิดสวิตช์เฉยๆเนาะ
Get ready, this thing's gonna make a racket.
Reloading!
โอเคเห็นสามจุด
Grenades here!
ไอ้เหี้ย กูมีไปบอมอยู่แล้วทำไมกูไปหยิบนี้มาวะเนี่ย
Let's power up this generator.
อะไรอยู่ข้างนอก แทงมันตบรถทีเดียวนี่ น่ายู่
Incoming! Ammo here! Get ready. Let's do this.
โอเคโอเคหาทางอ้อมหมด อุ้ยแทงกี่ตัวเนี่ย เชี่ยเชี่ยดูดูดูรถรถ เชี่ยตายทีดิ เชี่ยตายหนึ่ง
Grenade!
Watch out!
ตายสอง
Hold up, gotta heal. Watch out!
Charger! Ammo here!
อือฮึเห็นแล้ว Smoker แต่ว่ากูใช้ลูกซองกูยิงไม่ได้
Hey!
Reloading.
To the bridge! The bridge!
Get to the bridge!
อืมตัวนี้ที่ยาก
Jesus, Mary and Joseph, start already!
Hold up. I gotta heal.
Someone needs to restart the generator.
นี่แหละตัวเนี้ยที่ยาก
I'm not.
ไอ้เหี้ยเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใหม่เนี่ยโอ้โหแทงกี่ตัวเนี่ยเหี้ยเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่แล้วอืมโอเคยอมล้มก็ได้นี่แหละตัวนี้ที่ยากคือถ้าไม่ได้มากับเพื่อนเนี่ยมันจะยากมากเลยเนี่ยอืมแม่งเลย
Hey, um, Lewis, did I ever mention how I feel about islands?
Let's move, people!
Come on, Francis, give it a rest.
No, I'm serious. I really hate islands. I have phobia.
Got a weapon here.
Are you joking?
No, it's a mess.
Hey, Francis, when we get there, I got your back. I'm gonna keep an eye on that island for you.
Stupid island.
Punk Island.
Dumbass island shithole.
Punk ass island bitch, you better watch yourself.
Careful with these generators, are gonna attract hordes.
อืม
Here they come.
Reloading!
Let's do this better than the last one.
Charger!
จ็อกกี้ยิงให้ตายหน่อยแล้วกัน
Look out!
Zombie jumping on them.
Ammo here! Get ready. Let's do this.
โอ้ยเหี้ยแทงอยู่นี่
Tank! Look out!
Fire in the hole! Look out!
Tank! Behind you!
อืม
Charger!
Watch where you shoot!
อืม ยิงเพื่อนไปหลายนัดเลยเนี่ย เราไม่มีระเบิดนี่เหรอวะ ระเบิดตัวล่อ ไปบอมก็ได้
Jockey! Charger!
Watch out!
Look out!
Here you go. You can have this.
Thanks.
Hunter!
อ๋ออยู่นู่นไง ติดอะไรวะ บางทีก็งงแล้วกูเดินติดอะไรนักหนาวะ
Wait up, I'm healing.
To the bridge! The bridge!
Hang on, let me fix you up.
Get to the bridge! Thanks.
Let's raise the bridge.
นี่แหละคือจุดที่ยากคือ เราไม่มีตัวล่อเลยเว้ย
Jesus, Mary and Joseph, start already!
ไอ้เหี้ย
You guys are the only family I got. Take care of each other.
เออ ผ่านที่
Good enough.
เออต้องมีคนตายด่านเนี้ย อืม ถ้ากูไม่พลาดรอบแรกนะกูว่าน่าจะได้ไวกว่านี้